อ่าโอเคค่ะ แล้วเราก็เอาปืนนะจ๊ะ มาใส่เข้าไปที่นิ้วของนาง ใส่ได้ปะวะ ปืนใหญ่มากอะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress แปดสิบเก้า
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เกดก็จะมาสุ่มซองกันอีกแล้ว หรือว่าเราจะมาแกะซองสุ่มกันนั่นเอง วันนี้นะคะเราได้รับพัสดุนะคะ มาส่งถึงที่บ้านแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ แล้วก็ด้านในเกดแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็คือซองสุ่ม Pubg Mobile นั่นเองทุกคน คือได้มาทั้งหมดเนี่ยน่าจะประมาณ สิบสอง ซองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าด้านในเนี่ยมันมีอะไรนะ เดี๋ยวเกดให้ดูใกล้ๆก่อนละกันเนาะ นี่นะคะ ซองสุ่มก็ประมาณนี้ นี่นะจ๊ะ นะคะ เป็นของ Pubg Mobile นะ แต่เกดไม่รู้ว่ามันแท้หรือปลอมหรืออะไรยังไงนะ เดี๋ยวเราต้องไปลุ้นกันละกัน เพราะว่าเนี่ย อันนี้ซองเขาขายนะ ซองละ ยี่สิบ บาทนะคะ รับมา สิบสอง ซอง เดี๋ยวขอทิ้งกล่องที่เขาส่งมาก่อน ด้านในไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็มีเป็นนามบัตรของร้านนะคะ ส่งมาให้ด้วย เอ่อ อันนี้เขามีขายอยู่ที่ชื่อร้านว่าร้านรถของเล่นนะคะ โอเค มา งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า กิ๊ดอยากรู้แล้วว่าด้านในซองแต่ละซองนะคะ มันมีอะไรบ้าง คือหน้าปกซองอ่ะ คือเก๋ๆมากเลย เฮ้ย เกดมีเสื้อตัวนี้ เสื้อตัวนี้เกดก็มีนะใน Pubg นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นฉากที่กระโดดร่มลงมานะจ๊ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยละกันเนาะ เรียงกันไปเลยนะ จากทั้งหมดในกองนี้คือมันก็ ก็เยอะอะนะ ตื่นเต้นอะ ขอให้ไม่ได้ซ้ำละกัน นี่มันมีติดๆกันด้วยเนี่ย เอ้ย โอเค งั้นเดี๋ยวเราแกะซองนี้ก่อนเลยละกัน ไม่รู้ว่านี่คือรอยอะไร น่าจะดึงมาจากอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือว่ามันติดกันอยู่แบบเนี้ย เนี่ยมันติดกันอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยขาดออกมาจากกันนะ โอเค งั้นเราแกะเลยละกันนะจ๊ะ Play a no battleground นะจ๊ะ แกะยังไงล่ะเนี่ย ไม่ต้องใช้คัตเตอร์ อ๋อ นี่ไง ฉีกออกมาแบบง่ายๆเลย ฮึบ ฮะ คืออะไรอ่ะ นี่คือ ปืน มีปืนด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวขอปืนวางไว้แป๊บหนึ่ง โอ้ย มันเป็นชิ้นส่วนนะทุกคน เดี๋ยวเราทิ้งซองไปก่อนนะจ๊ะ คือชิ้นส่วน เป็นชิ้นส่วนแบบนี้ เราต้องต่อหัวนะคะ อันนี้ อันนี้เราได้เป็นเวอร์ชั่น เอ่อ ผู้ชายนะคะ ใส่ชุด เอ่อ เกราะสาม เกราะสามนะ แล้วก็มีเป็นแบบหมวกสวยๆ ธรรมดาใส่บนหัวนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้ มันก็ดูหลอนๆเหมือนกันนะเนี่ย ถ้ายังไม่ได้ต่อนะคะ เออ ก็คือมีแขนให้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นการ์ด แล้วก็มีปืนด้วยนะจ๊ะ ของเซตนี้ อันนี้เป็นการ์ดนะคะ เป็นการ์ดของ Pubg Mobile นะจ๊ะ เป็นการ์ดของการโดดร่ม แล้วก็เป็นผู้หญิงเสื้อสีชมพูนะคะ ถือกับกระทะเอาไว้จะฟาดคน โอเค งั้น เกดว่าเอากลับใส่ซองไว้ดีกว่านะจ๊ะ เรายังไม่ได้ต่อละกันเนาะ เดี๋ยวค่อยต่อในอนาคตหรือว่า อ่า แกะสักตัวหนึ่งมาลองต่อ เราคงไม่ต่อทุกตัวทั้ง สิบสอง ตัวเนาะ โอเค อันนี้คือแกะแล้ว แกะแล้วเกดจะไว้ฝั่งนี้ มา ขอให้ไม่ซ้ำเถอะ ปรากฏว่าทุกตัวนะ คือเป็นผู้ชายแบบนี้หมดเลยก็ไม่ work เดี๋ยวดูการ์ดก่อน ชึบ อุ้ยการ์ดเหมือนกันเลยอะนะ เออ จะแป๊กไหมเนี่ย มา ก็เอาการ์ดไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ดูด้านในสี ชื่อดึง เอ๊ะ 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 อันนี้เป็นหัวมาเลยนะคะ แล้วก็เป็นแบบหมวก หมวกแบบมีตรงเนี้ย อีจะงอยตรงเนี้ยมาให้ด้วยนะคะ เอ้ย คนละตัวกันจ้า มีปืนไหม เอ้ย มีปืนด้วยอยู่ในถุงนะคะ อันนี้เป็นหน้าแบบนี้นะ คือของเซต เซตนู้นอะ เซต เซต เซตนู้น เซตก่อนหน้านี้นะคะ หัวนี่ต้องมาเสียบเพิ่มเอง แต่อันนี้มีหัวให้แล้ว แค่เสียบแขนนะคะ เออ เดี๋ยวขออนุญาตดูปืนนิดนึง มีปืนอยู่ด้านในด้วย นี่ เอาปืนเหมือนกันเลยนะ ปืนเหมือนกันเลย แต่ว่าการ์ดเนี่ย การ์ดซ้ำแล้ว แต่ว่าตัวละครที่ยืนไม่ซ้ำนะคะ โอเค มา เอาไว้ตรงนี้แกะซองต่อไป นี่ ซองนี้จ้ะ ชุดนี้พี่เกดมีนะคะ มีตั้งแต่แรกๆเลยแหละ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ เป็นสีขาว เดี๋ยวดูการ์ดก่อน ฮึบ เฮ้ย การ์ดไม่ซ้ำแล้ว แต่การ์ดยับมากเลยนะคะ เป็นรถนะคะ แล้วก็เป็นเรือ พี่เกดไม่ค่อยชอบขับเรือเท่าไหร่ แม่งโคตรเป็นเป้าอ่ะ เออ ก็เลยไม่ค่อยชอบนะจ๊ะ แล้วก็เป็นแบบรถที่นั่งได้สองคนนะ ซึ่งขับยากมากอีรถคันนี้นะคะ โอเค เราได้การ์ดไม่ซ้ำแล้วเราก็จะมาเรียงไว้อย่างนี้ อ่ะ แล้วก็ด้านในเดี๋ยวเราดูปืนก่อนนะ ฮึบ เฮ้ย ปืนไม่เหมือนเดิม อันนี้ไอ้นี่ปะเนี่ย เอ เค ปะเนี่ย เอ๊ะ ด้านจับด้านนี้ดีกว่า <laughs> เออ มีแบบไอ้นี่ด้วยนะ เอ่อ ซูม ซูม แต่ว่าไม่รู้ซูมอะไรนะจ๊ะ โอเค แล้วก็ตัวละครใหม่เป็นสีขาวค่ะทุกคน อ๋อ เป็นตัวละครที่คล้ายๆกับของ ของอันแรกนะ แต่แค่ผิวมันเป็นสีขาว เท่านั้นเอง หน้าเหมือนกันปะ ไม่แน่ใจหน้าเหมือนกันหรือเปล่านะคะ แต่ว่าหัวเนี่ยเหมือนกันนะจ๊ะ น่าจะไม่ซ้ำนะ อันนี้คือเราได้ไม่ซ้ำแล้วนะ เออ ปืนก็ไม่ซ้ำด้วย โอเค นี่คือเกตแกะมาสามซองนะคะ ไม่ซ้ำเลยทั้งสามซอง แล้วก็ได้การ์ด เอ่อ เป็นการ์ดยานพาหนะมานะจ๊ะ โอเค ใส่ซองไว้ก่อน อึ๊บ นะ แกะต่อไปเป็นซองซานต้า อันนี้น่าจะเป็นแบบ เอ่อ เข้าช่วงปีใหม่นะจ๊ะ อึ๊บ แกะเลย ช ขอให้ได้ผู้หญิงบ้างเถอะดูการ์ดก่อนเฮ้ยสีไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เฮ้ยการ์ดใหม่ การ์ดใหม่ทุกคนนี่อันนี้เป็นโหมดปืนพกจ้าโหมดปืนพกทั้งคู่เลยนะคะไม่ซ้ำค่ะโอเค วางไว้เลย มาเรามาดู ปืนก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยปิวจ้ะดูปืนก่อนปืนเหมือนเดิม นะ น่าจะเป็นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวคนนะคะไม่มีหัวให้ เฮ้ยหน้าใหม่ โอ้โห หลอนๆเหมือนกันนะถ้าจะยิ้มขนาดนี้นะคะ หน้าใหม่นะคะแล้วก็มีแขนใหม่สองข้างนะจ๊ะแล้วก็เป็นตัวใส่เกราะเดี๋ยวนะอันนี้ขอใส่เข้าไปก่อน ใส่เป็นอ่าเกราะสามนะคะเหมือนเดิมนะคะอึ๊บ อ่ะโอเคเดี๋ยวเก็บใส่ซองก่อนนี่เราก็แกะมาสักพักนึงแล้วนะยังไม่ซ้ำกันเลยนะจ๊ะได้ประมาณห้าอันนะสี่อันละสี่อันละนะคะยังไม่ซ้ำกันเลย โอเคมาแกะต่อไปเลยซองต่อต่อไปนี่น่าจะเป็นลายลายซ้ำๆกันแล้วมั้งเดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะคะ ชึบชึบชึบ ตึดึงวู้ การ์ดไม่ซ้ำเข็มฉีดยาเข็มฉีดยากับอ่าอันนี้ใช่หมวกปะเขาเรียกว่าอะไรที่คาดหัวที่คาดหัวปะ ทุกคนเก๊ก็ไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่ชัวร์แต่อันนี้เป็นเข็มฉีดยาคือเก๊ชอบมากเลยมันทำให้เราวิ่งเร็วนะแล้วก็เลือดเพิ่มไม่หยุดนะจ๊ะเลือดค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะเอออันนี้ก็ชอบอันนี้เป็นหมวดพวกอ c เซสซอรี่นะแล้วก็เดี๋ยวดูปืนนิดนึง อ่าอันนี้เป็นปืนแบบ คล้ายๆแบบเดิมเนาะ อ่า มีซูมด้วยแต่ว่าไม่รู้แบบ holo หรือ red dot หรืออะไรนะจ๊ะโอเคแล้วก็ตัวละครน่าจะซ้ำไหม นี่เริ่มซ้ำแล้วซ้ำกับตัวแรกสุดนะ นี่นะคะสีก็เดียวกันเลยนะคะ นี่แต่ว่าคือทุกตัวเนี่ยจะใส่เกราะสามนะแล้วก็ดูไม่มีหัวค่อนข้างที่จะหลอนๆหน่อย โอเค ปิดเข้าไป ดูอันต่อไป เราจะแกะกันอย่างรวดเร็วมากๆนี่คือเร็วแล้วนะ อึ๊บเฮ้ยเก๋ๆ sniper จ้า เอ๊ะผู้ชายแกไม่แน่ใจนะแต่ผู้หญิงอะเป็นสาย sniper นะแล้วก็แบบใช้คูณแปด อืม สวยงามใช้คูณแปดนะจ๊ะแล้วก็มีแบบว่า sniper ด้วยเอออึบแล้วก็อันเนี้ยอันเนี้ยไม่แน่ใจอะคืออะไรอะถืออะไรอะทุกคนช่วยพิมพ์บอกหน่อยแล้วกันนะ ไม่แน่ใจเลยนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูด้านในเป็นสีขาวอีกแล้วเป็นหุ่นสีขาวนะคะ นี่คือปืนปืนก็ซ้ำๆเดิมนะจ๊ะ โอเคดูสิ ชื่อดึงโอ้โหอันนี้หลอนขึ้นมาเลยหัวอยู่บนนี้เลยแกะก่อน แกะไม่ออกเราต้องใช้กรรไกรตัดละมั้ง แล้วก็เสียบไปในหัวนะ แต่อันเนี้ยเหมือนมันไม่ใช่เกาะของ Pubg ป่ะ หรืออาจจะเป็นแค่เกาะหนึ่งอะไรอย่างนี้นะ เออ โอเค ได้ยินเสียงแมวด้วยทุกคน <laughs> แมวที่บ้านร้อง โอเคมางั้นเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปเลยนะคะ เราจะไปกันอย่างรวดเร็ว อืม ปึ๊บ อันนี้ โอ้ เฮ้ย การ์ดเก๋ว่ะ เอ้ย ชอบชอบนะคะ อันนี้เป็นแบบถือปืนยืนเก๋ๆนะ เป็นน่าจะเป็นรูปปกธรรมดา ก็ยังไม่ได้การ์ดซ้ำเลย มีซ้ำแค่อันแรกอันเดียวนะคะ โอ้ ได้แล้วผู้หญิง ทุกคนเราได้ผู้หญิงแล้ว หุ่นดีมาก เอวเป็นเอวมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นหัวติดมาให้เลยนะ ใส่แว่นด้วย มีแขนให้สองข้างค่ะ ผู้หญิงไม่ ไม่ได้ใส่ อ๋อ ใส่เกราะ แต่ว่าแบบเป็นเกราะที่แบบไม่ติดกระดุมนะจ๊ะ เห็นนมด้วยนะคะ โอเค อ๋อ ยังไม่ได้หยิบปืนออกมาเลยนี่หว่า แต่ผู้หญิงเนี่ย เพิ่ง เพิ่งเนี่ยแกะมาตั้งนานเนี่ย เพิ่งได้ อ่ะ ปืนก็เหมือนเดิมนะคะ โอเค มา แกะต่อไป โอ้ ชุบชุบชุบ สุ่มสุ่มสุ่มว่ามันจะได้อะไร อ่ะ เห็นปืนแล้วนะคะ ปืนก็ปืนซ้ำเดิมนะจ๊ะ อึ๊บ อ่า อันนี้ได้เป็นผู้หญิงหัวฟูแบบเนี้ย เชื่อว่าทุกคนชอบสร้างตัวละครให้เป็นหัวฟูๆอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย <laughs> ทั้งนั้นนะ เห็นชอบเล่นแบบตัวละครหัวฟูๆกันนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน ได้ผู้ชายอีกแล้ว ใช่ไหม อ่า ผู้ชายอีกแล้วครับผม แล้วก็มีหัวอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่เกราะสามด้วย เอากลับเข้าไป ปึ๊บ แต่การ์ดเนี่ย อืม เด็ด คือน่าจะสะสม สะสมการ์ด มันไม่ได้สะสมแบบตัวโมเดลข้างใน เฮ้ย เหลือแค่สี่อันแล้ว มา แกะดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อืด โอ้ การ์ดไม่ซ้ำ อ่า sniper คูณแปดอีกแล้วนะจ๊ะ แล้วก็รถ buggy ใช่ไหม มอเตอร์ไซค์ที่แบบมีนั่งด้านข้างได้นะคะ แล้วก็ sniper คูณแปดนั่นเอง อ่า นี่เป็นยานพาหนะ อันนี้เป็นคนนะจ๊ะ แล้วก็ เอ๊ะ ของอันนี้ อันนี้มีปืนนะ อู้ อะไรกันนี่ ก็ซ้ำเดิม อันนี้ซ้ำเดิม น่าจะซ้ำเดิมนะคะ ใส่เกราะสามด้วย ปืนก็เหมือนเดิมค่ะ หยิบออกมาก่อน นี่นะคะ ปืนอันเดิมเลย โอเค เหลือแค่สามซองแล้วนะคะ เรามาแกะไปดูกันว่า เนี่ย เกจะได้ผู้หญิงมัดผมไหมนะคะ เกเพิ่งได้ผู้หญิงผมสั้นไปแค่อันเดียวเอง แต่คือตัวละครเกก็เป็นตัวละครผมสั้นเนาะ ชุบชุบชุบ ดูการ์ดก่อน การ์ดมันออกมาพร้อมกับ ปืน โอเค แล้วก็ อู้ยไม่ได้การ์ดซ้ำเลยนะ การ์ดสวยมาก นี่ผู้หญิงทั้งคู่ใช่ไหม งั้นตัวละครในนี้ก็ต้องเป็นผู้หญิงแล้วล่ะ ผู้หญิงหรือเปล่า ชึบ ไม่ใช่จ้ะ เอ้ย โอ้ อันนี้เป็นผู้ชายใส่ผ้าปิดปากนะคะ ใส่เสื้อ เอ่อ เลเวลสามนะจ๊ะ แต่ว่าอยากได้กระเป๋าเนอะ ไม่ได้กระเป๋าเลยนะ โอเค เหลือแค่สองอันแล้วทุกคน สองอัน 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 อู้ สีเขียว สีเขียวไม่เคยมี ปืนซ้ำแบบเดิมนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวดูซิ เอ้ย อันนี้การ์ดนี้ชอบ เอ้ย อันนี้ rare ปะเนี่ย การ์ด rare item ปะเนี่ย เอ้ย อันนี้ อันนี้เจ๋งว่ะ ชอบนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผู้หญิงนะคะ ถือสกะ ไม่ใช่ กอซ่าปะ เอ้ย ถือกอซ่าจ้า ถือกอซ่านะคะ ถือกอซ่าอยู่ในมือด้วย มา เราก็มาดูตัวละครกันว่าจะเป็นอะไร โอ้โห เป็นคล้ายๆเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะ แต่ว่าแค่เป็นแบบ สีเขียวนะ แล้วก็ใส่เกราะหนึ่งนะคะ เกราะเลเวลหนึ่งเท่านั้นเอง โอเค กลับเข้าไป ชึบ มา มาถึงซองสุดท้ายแล้วนะคะ ในค่ำคืนนี้ ดึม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  อุ๊ย สีน้ำตาลทุกคน นี่คือเราเปิด สิบสอง ซองเนี่ย เพิ่งได้ผู้หญิงแค่หนึ่งเองนะคะ <gasps> อันนี้เป็นโหมด เอ่อ เสื้อผ้านะคะ นี่ เอ้ย ชุดนี้เกตมี ชุดนี้ ชุดนี้เกตมีนะจ๊ะ แต่ชุดนี้เกตไม่มี เกตมีชุดนี้ เออ ใช้ได้อยู่ แล้วก็มาดูด้านใน เดี๋ยวขอควักปืนแป๊บหนึ่ง เฮ้ย โอ้ my god ได้เป็น sniper sniper แต่ว่า ไม่ใช่คูณแปดอ่ะ อันนี้มันเป็นสไนคูณสี่ แล้วมันจะยิงแม่นไหม สไนคูณสี่นะจ๊ะแบบนี้ เออ ไม่รู้ว่าสไนหรือเปล่า สไนหรือว่า เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะ โอเค มา อันเรามาดูด้านในกันตัวอะไร นี่เราได้ผู้หญิงตัวเดิม น่าจะมีผู้หญิงมัดผมเนอะ อันนี้เป็นผู้หญิงคนเดิมนะคะ นี่ เป็นแบบนี้ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เกก็แกะเขาออกมาจากอี อีแท่นต่อแล้วนะคะ แกะแขนออกมาแล้ว เราจะมาต่อผู้หญิงกันแล้วกันเนอะ เพราะผู้ชายเนี่ย อ c เซสซอรี่เยอะ มีหมวกมีอะไรด้วย แล้วเกก็ตื่นเต้นกับผู้หญิงมากๆเลยนะคะ อันนี้เราก็ไม่ได้ใช้แล้ว เราก็ทิ้งลงไปในถังขยะนะจ๊ะ แล้วเราก็มาต่อแขนกันดีกว่า เราจะต่อได้ไหมเนี่ย อึบ ถูกข้างหรือเปล่า หรือว่าเกตัดน้อยเกินไปทุกคนดูดิเห็นไหม รูมันยังไม่ทะลุนะคะ ชึบ เออ คือมันมันดีตรงที่ว่ามันเป็นพลาสติกเนี่ย มันติดง่ายอยู่ นี่ติดแล้วแขนข้างหนึ่ง โอเคแล้วเรามาใส่แขนอีกข้างหนึ่งนะคะ ชึบจริงๆอ่ะมันควรตัดให้มันละเอียดกว่านี้นะคะ แต่นี่คือ เอาลองลองทดลองดูอ่า โอเคค่ะ แล้วเราก็เอาปืนนะจ๊ะ มาใส่เข้าไปที่นิ้วของนาง ใส่ได้ปะวะ ปืนใหญ่มากอ่ะ ชื่อดึบอึบ ใส่ได้ไหม ไม่ได้ ปืนใหญ่เกินป่ะ เอ้ยปืนใส่ไม่ได้ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะน่าจะถือได้อยู่ในประมาณนี้นะ เออ เรียบร้อยค่ะ ฟิกเกอร์ Pubg Mobile แบบมินินะคะ เป็นซองสุ่มราคา ยี่สิบ บาทเองเกดว่าก็โอเคนะ มันก็ตื่นเต้นดีนะ มันก็เอามาลุ้นได้ว่ามันจะเราจะได้ตัวอะไรหรือว่าเราจะมีอะไรนะ แต่ปืนเนี่ย เท่าคนเลย <laughs> มันไม่ค่อยสมจริงตรงปืนเท่าคนนี่แหละนะ เออ ก็เก๋ๆดีนะคะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้เกดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเกดด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะ เรามาแกะซองสุ่ม Pubg น่ารักมากๆเลยเนาะ ใครที่เป็นแบบสาวก Pubg Mobile เนี่ยจะต้องกรี๊ดแบบเกดแน่ๆนอนเลยแหละ คือเยอะมากเลยอะอย่าลืมกดกระดิ่งดิ้งหน่องให้เกดด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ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 รักทุกคนเลยซาลังงี จุ๊บจุ๊บ
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ Progress แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ อ๋อ อันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย